สวัสดีกับเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิ้นเดือนค่ะศุกร์สิ้นเดือนนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกัน เมื่อคืนพอดี ได้รับของจากที่สั่งมานะคะ ว่าอยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ นี่เลยแกงหน่อไม้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีอะไรบ้าง หน่อไม้คือแค่ต้มสุกแล้วนะคะ อียังก็อันนี้ อันข้าวเบือบ้านเฮ้าหน่อยไหมจ๊ะ ข้าวข้าวข้าวเหนียวเนาะ ที่ทำไปตำตำให้มันละเอียดสิผสมพริกกับเกลือนะคะ แต่ว่าแคทจะไม่ใส่หัวหอมนะคะ เพราะว่า บ้านแคทจะ ไม่ได้ใส่หัวหอมเนาะก็เอาแบบสูตรโบราณนิดนึง ก็เลยใส่แค่ ข้าว ข้าวเหนียวพริกอะไรนี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะไข่มดแดงแคทสั่งมานะคะ ไข่มดแดง สั่งมาอย่างละสองกระป๋อง แต่ว่าแคทจะทำแค่หนึ่งกระป๋อง อันนี้เห็ด เห็ดเผาะบ้านเฮาเห็ดเผาะจ้ะเห็ดเผาะบ้านเรานะ อันนี้ก็คือเพื่อให้มันมีสีสันนิดนึงแค่ก็เลยไปเก็บตำลึงหลังบ้านมาใส่นะคะ จริงๆแล้วอ่า อ่า สูตรโบราณเนาะเขาจะใส่อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าผักขะแยงบอกผักขะแยงนะจ๊ะผักขะแยงบ้านเฮาแล้วก็หรือไม่ก็ใส่อันชะอมเนาะผักขาหรือผักขาบ้านเฮานะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำยานางก็คือจากต้นสวนหลังบ้านเหมือนกันค่ะ คือน้ำยานางแค่คั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือปลาร้าค่ะ ก็คือเครื่องปรุงเนาะก็ ง่ายๆค่ะ ก็คือ ผงนัว น้ำปลาแล้วก็เกลือ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะนิดหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำยานางค่ะอันดับแรก นี่ค่ะ ใส่ไปเลย น้ำยานาง ข้นๆข้นๆ ข้นๆเนาะน้ำยานางข้นๆนี่เลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่น้ำยานางไปเลยนะคะ ยึบค่ะ ใส่ให้หมดเนาะ น้ำใบยะนางค่ะ นี่นะคะ น้ำยะนาง นี่ค่ะ ใบยะนางแค่ทำอยู่ อยู่อ่าในบ้านเนาะ <laughs> แฟนแค่ไม่ว่านะคะก็คือจะทำอะไรกินปลาร้าอะไรเงี้ย ทำได้เลยค่ะ แต่นางจะไม่กินด้วยแค่นั้นเอง แล้วก็ ใส่ข้าวเบือจ้า ข้าวเบือบ้านเราเนาะนี่ใส่ข้าวเบือไปเลยค่ะ ใส่ข้าวเบือไปเลยเนาะนางก็ต้มอะไรนะหน่อไม้แกก็ต้มสุกแล้วข้าวเบือ แล้วก็ อันนี้เห็ดเผาะเนาะแค่ใส่ไปเลย แค่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนไอ้ไอ้ไข่มดแดง ไข่มดแดงกับอ่า อะไรนะคะตำลึงเนี่ยเป็นของที่สุกง่ายแค่ก็จะใส่ทีหลังเนาะ ใส่หม้อน้อยๆของเรากินคนเดียวค่ะทำ นิดนึง สั่งหน่อไม้มานะคะสองถุงสั่ง ไข่มดแดงสองกระป๋องแล้วก็เห็ดเผาะสองกระป๋องแล้วก็ หน่อไม้มาสองถุง แล้วก็มีแหนมหมู แหนมซี่โครงหมูอ่อนนะคะสองถุงแล้วก็ไส้กรอกวุ้นเส้นอีกสองห่อนะคะ แคทสั่งมา แต่น่ารักมากแม่ค้าก็แถมมา อะไรนะน้ำพริกนรกกุ้งค่ะนี่ครั้งแรกนะนี่ น่าจะเอามาให้เราชิมเนาะแต่ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณน้องที่เขาขายของด้วยแคทไม่ได้สั่งแต่ว่าน้องเขา ก็เอามาให้นะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักจริงๆรอให้ไอ้เดือดสักครู่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ส่วนรสชาติใครชอบแบบไหนก็ปรุงไปเลยนะคะ อันนี้น้ำปลาร้าสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ทัพพีหนึ่งทัพพีค่ะใส่หนึ่งทัพพี นี่ค่ะหนึ่งทัพพี หนึ่งทัพพีเนาะ แล้วก็อันนี้ ผงนัวค่ะผงนัว เนาะผงนัว ผงนัว สักหนึ่ง ช้อนนะคะ หนึ่งช้อนหน่อยๆเนาะ ก็ นี่น้ำปลานะคะน้ำปลา เดี๋ยว ตวงตะปีน้ำปลานิดนึงเนาะ แล้ว นะคะอุปกรณ์ของเรา ค่ะรอให้น้ำเดือดนะคะรอให้น้ำเดือดแล้วเราก็ ค่อยใส่ส่วนที่เหลือลงไปเนาะ นี่ วันนี้นะคะ หลังจากที่ เราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่อ แค่จะปล่อยให้อ่า แกงหน่อไม้เนี่ยเดือดสักพักนะคะ แล้วค่อยเติมส่วนที่เหลือค่ะ ในระหว่างนี้ก็ปล่อยให้หม้อเดือดไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมค่ะ ชิมแล้วก็ปรุงรส ถ้าได้ที่แล้วในรสชาติที่เราชอบนะคะ อ่า เราก็ค่อยอ่า อ่ามาใส่อ่าอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่มดแดง แล้วก็ ตามด้วยตำลึงนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน จริงๆแค่จะไม่ใส่ก็ได้ แต่แค่ไม่มีใบอ่า ชะอมเนาะ หรือว่าผักขะแยง หรือว่าไอ้แมงลักที่เขาใส่กัน แต่ว่า อ่า แบบโบราณเขาส่วนมากก็จะใส่ผักขะแยงเนาะ ผักขะแยงบ้านเฮานะจ๊ะ อ่า หรือไม่ก็ ชะอมเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราคน รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาใส่กันนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ แพทชิมดูแล้วปรากฏว่ารสชาติได้ค่ะ แต่ในส่วนที่ระหว่างรอ แกงหน่อไม้อย่างเดียว มันก็คงจะไม่เท่าไหร่นี่ค่ะเลย แคทก็เลย ทอดปลาไปด้วยนะคะ อันนี้คือปลาเล็กๆนะคะ ปลาเล็กที่ น้องแคททำไว้ที่สวีเดนตอนแคทไปเที่ยว น้องเขาก็แพ็คกลับมาให้ด้วยนะ ทอด ทอดไปแล้วครั้งหนึ่งปรากฏว่าอร่อยมาก วันนี้เนี่ยแคทก็เลยทอดกินกับ อันนี้นะคะ กินกับเอ่อแกงหน่อไม้บ้านเฮา อันนี้แคทอยู่ฟลอริดานะคะ <laughs> แต่ว่าอยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยสั่งจากน้องเข้ามาค่ะ น้องเขาแพ็คถุงขายนะคะ ได้เยอะอยู่นะ ถุงหนึ่งก็สำหรับกินคนเดียวสองคนนะคะ ได้อยู่คนเดียวสองคน หรือว่าสามคนนะ แต่ว่าแคทกินคนเดียวก็คือทำครั้งเดียวได้กินเย็นๆน่ะ <laughs> นะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะ ได้แล้ว ต่อไปก็จะเติมอันนี้นะคะ นี่กะว่าเห็ดมันสุกแล้วเนาะ แคทก็เลยจะมาใส่นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ แกงวันนี้เครื่องเน้นๆค่ะ เห็ดเผาะ แล้วก็ ไข่มดแดง ใช่ค่ะ ไข่มดแดง นี่เครื่องเน้นๆเนาะ ดูนะคะ นี่เครื่องเน้นๆ ปล่อยให้เดือดสักพักแล้วเราค่อยใส่ ใส่ ตำลึงเนาะ เสียงพัดลมนะคะ แค่เปิดพัดลมไว้ พัดลมเพดานเพื่อระบายอากาศ พัดลมระบายอากาศนะคะ อาจจะเสียงดังนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือปลาซิวทอด ปลาเล็กนะคะ นี่น่าจะเป็นปลาซิวอ้าวบ้านเฮานี่แหละ รอให้เขาอ่ะ กรอบนิดนึงเนาะ น่าจะได้ นี่ค่ะ อันนี้คือปลานะคะ ทอดปลาค่ะ แกงหน่อไม้ก็เดือดแล้วเนาะ Ready? Are you ready? ต่อไปก็ใส่ ใส่อันนี้ค่ะ ชะอมเนาะ เพื่อให้มีสีสันสวยงามใส่ชะอม จริงๆมันเป็นตำลึงนะคะ แพทพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ตะกุกตะกักมือใหม่เนาะก็ขออภัยจริงๆค่ะ อันนี้แหละค่ะ นี่ แกงหน่อไม้ของเรา เสร็จแล้วค่ะ พร้อมสำหรับตักใส่ถ้วยไปกินแล้ว อันนี้เลยค่ะ แกงหน่อไม้ไข่มดแดงเห็ดเผาะแล้วก็ตำลึงยอดตำลึงนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตักใส่ถ้วยเลย กินคนเดียว อ่ะ ใส่ไป เห็ดเผาะเราอยู่ไหนวะ นี่ เห็ดเผาะ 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 หวังว่ามันคงจะอร่อยเนาะ เห็ดเผาะ นี่ เห็ดเผาะเม็ดเบลอ นี่ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ของเราเนาะ หอมหอมยั่วยั่ว ขะแหนงหน่อไม้นะคะ เห็ดเผาะ แล้วก็ไข่มดแดง นี่แหละค่ะ แกงหน่อไม้ ปลาทอด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ กับข้าวของเราวันนี้เราก็ได้แล้วเนาะ ก็มีแกงหน่อไม้ยั่วๆจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนะคะ นี่ นี่เห็นไหมเนาะ จะโฟกัสให้แคทไหมเนาะกล่องนะคะ เห็ดเผาะ แล้วก็ไข่มดแดงนะ ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ นี่ค่ะตำลึง แล้วก็ปลาทอดค่ะของเรา อันนี้ค่ะ มาเลยค่ะ มากิน พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆของเรา นี่ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆของเรา แล้วก็นี่ค่ะ ตัวชูโรง <laughs> ผักกระถินค่ะผักกระถินบ้านเฮาเนาะ กระถินบ้านเรานะคะ ปลูกหลังบ้านเหมือนเดิมจ้า มาค่ะ มา มากินด้วยกันนะคะ ข้าวเที่ยง อืม ชิมเห็ดเผาะก่อนเลย อืม อืม อร่อยค่ะ เห็ดเผาะแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำแคทเด้อจ้า อืม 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 นี่ ของหวานของเรานะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง อืม มาค่ะ แค่ต้มหน่อไม้สองรอบนะ รอบแรกก็เอามาชิมดูว่าเราชอบอ่ารสชาติไหน ถ้าคือถ้าใครที่แบบชอบรสชาติขมนิดๆก็รอบเดียวหรือต้มนานกว่านั้น แต่ว่าแค่อ่าต้มสองรอบเนาะอันอันแรกเพื่อสิบนาทีเพื่อกำจัดกลิ่นมันออกไปนะคะอันดับที่สองก็ประมาณสิบห้านาทีเนาะก็รวมแล้วเกือบสองต้มสองรอบก็เกือบสามสิบนาทีนะคะ เพื่อมันหายขมไปเลยอะค่ะแคทชอบที่มันหายขมไปเลย อืมมาค่ะมา มันเข้ากันมากเลยอะแกงเห็ดเผาะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่อัน อ่าอหย่างก็น่าใส่ไข่มดแดงมาเด้อจ้าข้าวเที่ยงเนาะกำลังร้อนๆเลย อากาศก็ร้อนเด้อจ้ามื้อนี้เมื่อวานนี่ร้อนแห้งๆอันฟลอริดาจ้ะเมื่อวาน แกงหน่อไม้ก็ร้อน <laughs> อากาศก็ร้อน เข้ากัน <laughs> นี่ค่ะ มาค่ะมาอืมแฟนแค่เขาไม่กินนะคะ อันนี้ใส่ปลาร้านางไม่กิน ก็เข้าใจเขาอยู่นะกระถินเราสักก่อนที่ว่าเม็ดเป็นยังไงนะ โอ้แค่จะแกะให้ดูนะคะแค่จะแกะให้ดูค่ะเม็ดใหญ่มากกระถินใส่มือให้ดู เม็ดใหญ่มากค่ะกระถิน แค่กินไม่ทันหรอกแค่ปล่อยให้เขาแก่ก็ร่วงลงมา นี่ตอนแรกมีต้นเดียวนี่เป็นสองต้นสามต้นแล้วค่ะ สวนหลังบ้านแคทเนาะใครอยากได้ก็ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่มาก เป็นกระถินบ้านเรานะคะนี่กินกับส้มตำกินกับแกงหน่อไม้เนาะฝักอ่อนไม่มีแล้วค่ะ มันเริ่มไปออกแสบแห้งแสบหมักร้ายเลยเอาละค่ะ แค่ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดติดตามที่ช่อง Kat U S A Daily Life ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ